สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูการรีวิว iPhone รุ่นใหญ่นะครับสองรุ่นที่บอกว่ารุ่นใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของขนาดนะครับรวมไปถึงหน้าจอแล้วก็สเปคนะครับที่ทั้งสองรุ่นนี้บอกเลยว่าถ้าท่านซื้อไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ iPhone สอง รุ่นที่ผมจะนำมารีวิวเปรียบเทียบให้กับทุกท่านได้ดูกันวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ iPhone XS Max นะครับแล้วก็ iPhone 8 plus ซึ่งมีขนาดที่เรียกว่าเกือบจะเท่ากันนะครับแต่ว่าจะต่างกันในเรื่องของจอแสดงผลเท่านั้นเองรวมไปถึงในเรื่องสเปคต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเปรียบเทียบสั้นๆนะครับให้กับทุกท่านได้ดูกันระหว่าง iPhone สอง รุ่นนี้แล้วเราก็จะไปดูในเรื่องของราคานะครับเป็นราคาส่งท้ายเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรเหมือนเดิมนะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังอยากจะซื้อ iPhone สอง รุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็น iPhone 8 plus นะครับหรือว่าจะเป็น iPhone XS Max ที่มีการปรับลดราคาลงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลจากคลิปนี้ไปด้วยกันรุ่นใดน่าสนใจที่สุดท่านสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มต้นดูข้อมูลการเปรียบเทียบแบบสั้นๆกันนะครับระหว่าง iPhone สอง รุ่นนี้ iPhone XS Max นะครับเปิดตัวหลังจากทางด้าน iPhone 8 Plus อยู่ประมาณหนึ่งปีนะครับมีชิปการประมวลผลที่ต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับขนาดเรียกได้ว่าแทบจะเท่ากันนะครับจะต่างกันที่จอการแสดงผลอย่างที่ผมได้บอกไปสำหรับ iPhone XS Max นะครับชนิดของจอภาพเป็นแบบ Super Retina เอช ดี นะครับแน่นอนว่าความสวยงามมีมากกว่าทางด้าน iPhone 8 Plus นะครับที่ใช้จอภาพเป็นแบบ Retina เอช ดี หรือว่าจอ แอล ซี ดี นะครับมีส่วนที่แสดงผลอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับดีไซน์ของทั้งสองรุ่น iPhone XS Max เป็นดีไซน์แบบกระจกแล้วก็ Stainless Steel นะครับส่วนทางด้าน iPhone 8 Plus ดีไซน์เป็นแบบกระจกแล้วก็อลูมิเนียมนะครับซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับกล้องหลังของทั้งสองรุ่นให้ความละเอียดมาเท่ากันนะครับก็คือ สิบสอง ล้านพิกเซลประกอบไปด้วยเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ telephoto นะครับจะไม่มีในส่วนของเลนส์ ultra wide เหมือนทางด้าน iPhone สิบเอ็ด นะครับส่วนกล้องหน้านะครับ iPhone XS Max เป็นกล้องแบบ True Depth นะครับความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซลถ่ายวิดีโอความคมชัดระดับ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้สูงสุดถึง หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับในขณะที่ iPhone 8 Plus เป็นกล้องแบบ FaceTime เอช ดี นะครับความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซลบันทึกวิดีโอได้ที่ความคมชัดระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สูงสุดเพียงแค่ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับสำหรับ iPhone 8 Plus ส่วนในเรื่องของชิปการประมวลผลนะครับ iPhone XS Max เป็นชิป Apple เอ สิบสอง Bionic ในขณะที่ iPhone 8 Plus เป็นชิป Apple เอ สิบเอ็ด Bionic นะครับส่วนการใช้งานแบตเตอรี่ iPhone XS Max ใช้งานได้นานกว่าทางด้าน iPhone เท็น อยู่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับในขณะที่ iPhone 8 Plus ใช้งานได้ใกล้เคียงกันกับทางด้าน iPhone เจ็ด Plus นะครับซึ่งในเรื่องของแบตเตอรี่ผมขอสรุปให้เลยละกันว่า iPhone XS Max มีแบตที่อึดกว่าทางด้าน iPhone 8 Plus นะครับ สุดท้ายในเรื่องของการทนน้ำนะครับ iPhone XS Max ทนน้ำที่ระดับความลึก สอง เมตรนะครับ ส่วน แปด Plus ทนน้ำที่ระดับความลึก หนึ่ง เมตรเท่านั้น ภายในระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน สามสิบ นาทีทั้ง สอง รุ่นนะครับ นี่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบสั้นๆนะครับของ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone 8 Plus นะครับ ถ้าท่านอยากจะดูแบบละเอียดนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมเจาะลึกในส่วนไหน ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับการซื้อเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรของ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่ากันก่อนนะครับ จากทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับ iPhone XS Max มีขายทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ร้านนี้เป็นเครื่องนอกแท้ประกัน สิบสอง เดือนนะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวเลขสวยเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของเครื่องแท้ศูนย์ไทยจะไม่มีจัดจำหน่ายนะครับสำหรับเว็บไซต์ Lazada ดูกันต่อที่ iPhone 8 Plus นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็ม ตอนนี้มีการจัดโปร Payday นะครับ ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ จากราคาปกติ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นี่เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันของศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้สำหรับ iPhone 8 Plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ดูกันต่อที่เครื่องนอกกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 8 Plus เผื่อคนที่มีงบจำกัดนะครับ แล้วอยากจะใช้ iPhone 8 Plus รวมไปถึงไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าจะต้องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย iPhone 8 Plus เครื่องนี้นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปด บาทนะครับนี่เป็นความจุ หกสิบสี่ กิก แต่ว่าประกันจะมีให้ สาม เดือนเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน ถ้าท่านซื้อไปมีปัญหานะครับเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันที ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับ iPhone 8 Plus ความจุ หกสิบสี่ กิก เครื่องนอกแท้เช่นเดียวกัน แต่ว่าประกันมีให้ถึง หนึ่ง ปีเต็มนะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ช่วงนี้มีการจัดโปรด้วย แล้วก็มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ยังไงแล้วท่านเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากผู้ขายให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ คนที่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้ สามารถใช้งานภาษาไทยได้นะครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้แทบจะเหมือนกับเครื่องแท้ศูนย์ไทยเลยนะครับ ใครอยากจะซื้อรุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone XS Max รวมไปถึง iPhone 8 Plus ทุกแบบนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ไปดูกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Shopee กันบ้างนะครับ มีเฉพาะเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ มาให้กับทุกท่านได้ดูกัน เริ่มต้นดูกันที่ iPhone XS Max นะครับ ความจุ หกสิบสี่ ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เครื่องใหม่เครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ลดเหลือ สองหมื่น มื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับใครอยากจะซื้อต้องรีบเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อนะครับราคาต้องบอกเลยว่าดีงามมากๆส่วนทางด้าน iPhone 8 plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยยังไม่ Activate นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับมีส่วนลดให้ด้วยตอนนี้สินค้ามีเหลือเฉพาะสีทองแล้วก็ Space Gray นะครับใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนมีส่วนลดให้มากมายนะครับสำหรับเว็บไซต์ Shopee นี่เป็นการสรุปราคาเครื่องเปล่าเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับใส่ได้ทุกซิมใครอยากจะซื้อเครื่องแบบไม่ติดสัญญานะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยเราจะไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรของ iPhone ทั้งสองรุ่นจากทั้งสามค่ายมือถือนะครับเริ่มต้นดูกันที่ iPhone XS Max เป็นของทางด้านค่าย TrueMove H นะครับมีขายเฉพาะความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นความจุเยอะแบบนี้ลดราคาให้เยอะมากๆเลยนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้เริ่มดูกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนซื้อ iPhone XS Max ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย นะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดส่วนค่าโทรก็ หกร้อยห้าสิบ นาทีตรงกลางเป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกส่วนค่าโทรก็ สี่ร้อย นาทีสุดท้ายเป็นโปร หกเก้าเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตให้มา สามสิบ กิกนะครับที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาทีส่วน iPhone 8 Plus ของทางด้านค่าย TrueMove H จะไม่มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับเพราะว่าสินค้าค่อนข้างที่จะหายากเราไปดูกันต่อที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับค่าย AIS iPhone XS Max สินค้าจะหมดนะครับเรามาดูกันที่ iPhone 8 Plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกันนะครับรุ่นนี้ใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้นนะครับมีเหลือสองสีนะครับก็คือสีทองแล้วก็สี Space Gray นะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับโปร AIS Hot Deal ซื้อได้ราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็โปร AIS Best Buy ซื้อได้ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนลูกค้าทั่วไปซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับค่าย ดี แท็ก iPhone XS Max ความจุ หกสิบสี่ กิกเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย เป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับจ่ายล่วงหน้า สองพัน บาทถัดมาเป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทนะครับด้านล่างเป็นเครื่องเปล่าราคาพิเศษนะครับ สามหมื่นเก้าร้อย บาทแล้วก็ iPhone 8 Plus นะครับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปด พันสี่ร้อย ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท พร้อมกับจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับ เป็นโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ จ่ายล่วงหน้า ห้าร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย จ่ายล่วงหน้า ห้าร้อย นะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อนะครับ ทั้ง iPhone XS Max แล้วก็ iPhone 8 Plus นะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขา สินค้าบางศูนย์ก็อาจจะหมดนะครับ ยังไงแล้วอยากให้ท่านสอบถามโดยตรงกับทาง call center ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อเครื่องพร้อมโปร ผมเพียงแต่นำข้อมูลมาให้กับทุกท่านได้ดูเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเท่านั้น มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยทุกท่านมาณที่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ